คำเตือนกดพอดวิดีโอก่อนเข้าชมคลิปวิดีโอนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเริ่มต้นคลิปกันนะครับ ขอฝากทุกคนกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เมื่อหลายร้อยปีก่อน มนุษยชาติเคยใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่แล้วความสงบสุขที่ยาวนานกว่าร้อยปี ก็ได้จบลง การต่อสู้ที่แสนยาวนานนับร้อยปี ด้วยความแข็งแกร่งและการขยายจำนวนที่รวดเร็ว แต่กลับกันมนุษย์กลับสูญเสียดินแดน และลดจำนวนลงอย่างมาก ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน และจุดประสงค์พวกมันคืออะไร การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดยาวนานกว่าร้อยร้อยปี จากยุคที่ใช้เพียงธนูและคมดาบก้าวมาสู่ยุคที่ใช้ปืนเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ การต่อสู้ครั้งใหม่จึงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วกับยุคสมัยใหม่ เอาละมาเริ่มปาร์ตี้รอบดึกกันเถอะ วันนี้ขอเสนอตอนการเริ่มต้นของจุดจบ
แจ้งทุกนาย ขอให้ตึงกำลังเอาไว้
กระสุนบอลกระเบิดจูไหม
ขอย้ำตึงกำลังเอาไว้ อย่าออกจากตำแหน่งเด็ดขาด
ช่วยด้วย ช่วยผม ช่วยผมด้วย
อดทนไว้ ฉันกำลังไปช่วยแล้ว
คุณริกะอย่าแยกเดียว
ไม่เป็นไร ฉันริกะเอง คุณจะไม่เป็นอะไร อดทนไว้นะ
คุณริกะ
ฉันยังไม่อยากตาย ฉันต้องสอนลูกๆอีก แม่รักลูกนะ
คนลิกะตายแล้วเหรอ
อ่า
มันไม่ใช่ความผิดของนายหรอก
แต่ไม่ว่าอารยธรรมของมนุษย์จะพัฒนามากขนาดไหน มนุษย์ก็ยังคงสูญเสียดินแดนที่เคยอาศัยอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ดี พวกเราที่อยู่แนวหน้าต่างรับรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ร่างไร้วิญญาณของผู้คนมากมายที่ร่วงโรยไปสู่พื้นดิน การจากไปอย่างไม่มีวันหวนคืนของพวกเขา แต่ถึงเราจะกลัว ถึงจะสูญเสียมากแค่ไหน
นี่คือ Alpha หก การปะทะจบลงในเวลา หกนาฬิกาสิบนาที เจ้าหน้าที่ เค ไอ เอ สองนายสูญหาย หนึ่งนายคาดว่าจะโดนลักพาตัวไปอย่างหลัง เราทราบสถานการณ์และ Alpha หก ตอนนี้มีภารกิจใหม่เข้ามา ขอให้พวกคุณกลับศูนย์บัญชาการด้วย Alpha หก รับทราบ ตอนนี้กำลังดำเนินการเก็บร่างเจ้าหน้าที่และเก็บกวาดซากของพวกมันอยู่ คาดว่าจะกลับถึงฐานภายใน สาม ชั่วโมงครับ รับทราบ ขอจบการติดต่อเพียงเท่านี้เลิกกัน
แต่ถึงเราจะกลัว
ถึงจะสูญเสียมากแค่ไหน
เราก็จะไม่หยุดที่จะต่อสู้
ศูนย์บัญชาการชั่วคราว พื้นที่การรบที่ สี่สิบเจ็ด เออ เข้ามาได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์บัญชาการรบชั่วคราวที่ สี่สิบเจ็ด นะ
ค่ะ มาซูมิไอ ทหารฝ่ายอาสาพลเรือนรายงานตัวค่ะ